สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนเมนี้วิ่งให้เด่นหนึ่งค่ะสองตัวหนึ่งห้าสองหนึ่งสองห้าสามตัวสองหนึ่งห้าค่ะ มาแอดดั่งเม็ดทรายค่ะสองตัวล่างเข้ามาหกงวดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาจ่าเที่ยงค่ะเข้ามาสามงวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าเก้าล่างและห้าหกบน งวดนี้วิ่งให้เด่นเจ็ดเด่นเก้าสองตัวเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองสามตัวสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งบนล่างให้เด่นแปดเด่นห้าค่ะสองตัวแปดห้าแปดหกแปดศูนย์แปดเจ็ดแปดสามแปดสี่แปดแปดห้าห้าค่ะ ต่อมาแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าเก้าล่างค่ะงวดนี้มีเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสองเจ็ดหนึ่งสี่ห้าสองสองสามแปดห้าแปดเก้าศูนย์เก้าค่ะ ต่อมาศิลาเลขค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกห้าบนและเก้าห้าล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์ไก่แก้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าเก้าล่างค่ะงวดนี้วิ่งเด่นเจ็ดเด่นเก้าเด่นหนึ่งสองตัวเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดเจค่ะสองตัวล่างมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ค่ะ ต่อมาว่านเรศวรค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าห้าค่ะงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดค่ะ ต่อมาตะพาโชคค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าค่ะงวดนี้ให้เด่นห้าเด่นหกค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนพี่ทองค่ะให้เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมาอาจารย์โอค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าห้าค่ะงวดนี้ให้เด่นสามเด่นสี่เด่นแปดค่ะ ต่อมาเจ๊น้อยค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าหกบนค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่นห้าสองตัวล่างห้าเจ็ดห้าแปดค่ะ ต่อมาโคตรแม่นค่ะวิ่งให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นเจ็ดสองตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าสามศูนย์สามสามสามห้าสามเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าค่ะ อาตาพาโชคค่ะเลขล่างสองตัวงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าค่ะงวดนี้เด่นห้าเด่นหกค่ะ ต่อมาอาจารย์บุญรอดค่ะสองตัวบนล่างเข้ามาสองงวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าหกบนและห้าเก้าล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ